เส้นทาง เพิ่นให้เฮาหยุดหักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อพ่อ ที่ท่านล่วงลับไป ลูกสิคิดว่าเป็นฝันร้าย เข้ามาแล้วมันต้องผ่านไป เพราะว่าหักมันไปบ่ได้ สุดท้ายก็ต้องจบ บุญที่ห่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อน แค่มาพบกะเสียพ่อไป ต้องสละคำว่าตลอดไป ลูกยอม ให้จำลูกในนามผู้มาส่งทางได้มาสู้เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้น ให้พ่อพบภูมิ ใหม่ ไปดีสา เด้อพ่อ มือนี้เบิดหน้าที่ของเจ้า ส่งทางอย่างใหม่ กับภพภูมิใหม่ อยู่เทิงสวรรค์ บุญที่ห่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบกะเสียพ่อไป ต้องสละคำว่าตลอดไป ลูกยอม ให้จำลูกในนามผู้มาส่งทางได้มาสู้เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้น ให้พ่อพบภูมิ ใหม่ ไปสวรรค์เด้อพ่อ มือนี้เบิดหน้าที่ของท่านส่งทางอย่างใหม่ กับภพภูมิใหม่ อยู่เทิงสวรรค์ ให้จำลูกๆในน้ำผู้มาส่งทางได้มาสู้เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้นให้พ่อพบภูมิ ใหม่ อย่าห่วงหลังเด้อพ่อ มือนี้เบิด หน้าที่ของลูกส่งทางยางใหม่ กับภพภูมิใหม่ อยู่เธอ สวรรค์สันฟ้า ขอบคุณครับ
ดังต่อไปนี้ นายไพรินทร์มีชัย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านบาอีเจิม ตำบลห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เป็นบุตรของคุณพ่ออ่อนจันทร์มีชัย และคุณแม่เก่งมีชัย มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวน เก้า คน คือ หนึ่ง นายวีระมีชัย เสียชีวิตแล้ว สอง นางเย็นจิต มีชัย สาม นางยุพินมีชัย สี่ นางอรพินมีชัย ห้า นายไพรินทร์มีชัย ผู้วายชน หก นางสุรณีมีชัย เสียชีวิตแล้ว เจ็ด นายประจักษ์มีชัย เสียชีวิตแล้ว แปด นายพิทักษ์มีชัย และ เก้า เด็กหญิงจันทิพย์มีชัย เสียชีวิตแล้ว ประวัติการศึกษาของคุณพ่อไพรินทร์มีชัย จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนบ้าน ขออภัยครับ จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนบ้านห้วยยาง ตำบลห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร และระดับปริญญาตรีคณะรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาการเมืองการปกครอง ที่มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น รุ่นที่ ห้าสิบสาม ประวัติการครองเรือนของคุณพ่อไพรินทร์มีชัย สมรสกับ นางแสงจันทร์มีชัย สกุลเดิมอัคคปัสสา ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านน้อยนาเหล่าหมู่ สิบสาม ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีบุตรธิดาร่วมกันจำนวนสี่คนคือ หนึ่ง นายเมฆจิรัตน์มีชัย สมรสกับ นางสาวนราพรสิงห์เงิน ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่กรุงเทพมหานคร สอง นายอาทิตย์มีชัย สมรสกับนางสาวสุวพรเกลือสูงเนิน ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่จังหวัดชลบุรี สาม นางสาวแอนจิรามีชัย สมรสกับนายปรีชาโชคดำรงกิจ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดสมุทรปราการ และสี่นางสาวพันวลีมีชัย กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่สองที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เกียรติประวัติของคุณพ่อไพรินทร์มีชัย ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยนาเหล่าคนแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยนาเหล่าสมัยที่สอง เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านน้อยนาเหล่าสมัยที่สาม เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับคัดเลือกให้เป็นกำนันตำบลหัวนาครั้งแรก เมื่อ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับคัดเลือกให้เป็นกำนันตำบลหัวนาสมัยที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงเกษียณอายุราชการ ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเขมราฐ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงเกษียณอายุราชการ เป็นรองประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านห้วยยาง และลงสู่การเมืองท้องถิ่น ในตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตำบลหัวนา ในนามกลุ่มหัวนายุคใหม่ร่วมใจพัฒนา แต่ยังไม่ได้ถึงวันเลือกตั้ง ท่านก็ได้จากไปเสียก่อน ประวัติการเจ็บป่วย ปกติคุณพ่อไพรินทร์มีชัยเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรง จนเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ท่านมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง แน่นหน้าอก ญาติญาติได้นำส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลโพไซ หมอวินิจฉัยว่า เส้นเลือดใหญ่ไปส่งเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ คุณหมอจึงได้ส่งตัวเพื่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ แต่อนิจจา ไม่เคยมีผู้ใดสามารถ หนีเงื้อมมือของพระยามัจจุราชได้ คุณพ่อไพรินทร์มีชัย ได้เสียชีวิตระหว่างทาง ด้วยอาการสงบในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที ด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลัน สิริอายุได้ หกสิบ ปี สี่ เดือน สิบเอ็ด วัน อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณพ่อไพรินทร์มีชัย ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น แก่คุณพ่อไพรินทร์มีชัย กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณพ่อไพรินทร์มีชัย ได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อไพรินทร์มีชัย ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ครับ เมื่อเสร็จจากพิธีฌาปนกิจศพนะครับ ขอเรียนเชิญ พี่น้องทุกท่านนะครับ แขกผู้มาร่วมงานนะครับ ได้ไปรับประทานอาหารที่บ้านของเจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับ แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกนะครับ ถ้าเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณครับ
เด้อคุณพ่อกำนันเด้อ ไปดีถึงสุขไปเป็นนายกอยู่ ทั้ง
ใช่ได้ส่งกัน
ฝ่าพลเจ้า
ให้ลูกหลานเป็น